วันนี้เรามาทำขนมถ้วยดอกอัญชันกันนะคะ ทำขนมถ้วยดอกอัญชันกัน มีส่วนผสมอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ เรานำดอกอัญชันไปละลายกับน้ำร้อนนะคะ แช่น้ำร้อนแล้วได้สีมานะคะ เราก็มาผสมตัวขนมกันนะคะ ตัวขนมก็คือ ดอกอัญชัน 200 ml นะคะ กะทิ 200 ml แป้งข้าวเจ้า 100 กรัมนะคะ แป้งมัน 30 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 120 กรัมนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วกรองนำมาพักไว้ 30 นาทีนะคะ รอนึ่งนะคะ ส่วนของหน้าขนมก็จะมีแป้งข้าวเจ้า 30 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย 20 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา หัวกะทิ 400 ml นะคะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันกรองแล้วนำมารอนึ่งนะคะ พอเรานึ่งถ้วยให้ร้อนแล้วเราหยอดตัวขนมนะคะ เราหยอดตัวขนม นี่นะคะ เราหยอดตัวขนมสีอัญชันก็จะออกมานะคะ นี่เรากำลังนึ่งนะคะ เราหยอดไปครึ่งถ้วยเลยนะคะ เดี๋ยวนึ่งสุกแล้วเราหยอดหน้าขนมกันค่ะ เมื่อเรานึ่งตัวสุกแล้วเราหยอดหน้ากันเลยนะคะ เรามาหยอดหน้ากันเลย ก่อนเราหยอดหน้าเราคนให้แป้งอย่านอนก้นนะ สีของอัญชันจะออกมาสวยมากเลยนะคะ แล้วเราหยอดเสร็จแล้วพอสุกเรามาดูกัน แล้วก็นึ่งเสร็จมาแล้วนะคะ สวยมากเลย แล้วเราก็ตัดครึ่งนะคะ ทาน นี่นะคะ นิ่มสวยอร่อย สีสันสวยงามค่ะ